ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือการผสมรวมกันของมวลสารสำคัญที่ใช้ทำตะกรุดมนตรามหาหวาน ตะกรุดมนตรามหาหวานเนี่ยนะเป็นตะกรุดมนตรามหาหวานที่ใช้ในการ เจรจากับคนให้สำเร็จมากที่สุดแต่ว่ารุ่นพิเศษเนี่ยนะมนตรามหาหวานสองห้าหกสี่เนี่ยจะเป็นตะกรุดพิศมรมนตรามหาหวานเก่าคือเป็นตะกรุดลูกอมเล็กๆเนี่ยนะแล้วใส่ในปลอกที่สวยงามในมวลสารที่อยู่ข้างหน้าเราพวกเราเนี่ยดูชัดๆนะเราอาจจะเห็นเป็นน้ำอะไรที่เป็นลักษณะมีความเข้มข้นมันคือการผสมกันของน้ำอ้อย ที่หวานมากเลยนะน้ำตาลสดของที่หวานที่สุดเท่าที่มนุษย์จะหาได้แล้วก็น้ำผึ้ง อาจารย์จะเอาแผ่นทองชนวนเนี่ย ที่ จะทำการแช่ลงไปเนี่ยนะ สำหรับของที่หวานที่สุดเนี่ยมาดูกันนะแช่เข้าไป ถือฤกษ์นะ สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกสี่วันที่สิบเก้ากำลังวันของครูบาอาจารย์นะดาวพฤหัสบดี หนึ่งสัปดาห์ก่อนไหว้ครูยี่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่ เจ็ดวันเจ็ดคืนนะ น้ำอ้อยน้ำตาลสดน้ำผึ้งนะจะถูกแช่ลงไป แช่ลงไปนะในนี้ และเหมาะสมที่สุดนะสำหรับคนที่จะครอบครอง ตะกรุดพิศมรมนตรามหาหวานเมื่อเราแช่ดูนะเราต้องแช่ให้ท่วมแบบนี้เลยมาดูกันใกล้ๆดูกันใกล้ๆเออ นี่นะแช่ไว้นะเจ็ดวันเจ็ดคืนหลังจากนั้น ในวันไหว้ครูบูรพาจารย์สองห้าหกสี่ ยี่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่เนี่ยนะอาจารย์จะเอามาจานแล้วก็ใส่ในปลอกตะกรุดพิศมรมนตามหาหวานให้กับทุกๆคนที่มีจิตศรัทธาได้ครอบครองให้มีเสน่ห์ ให้คำพูดเป็นคำหวานให้ได้ทั้งเมตตามหานิยมและเงินทองในที่สุดขอให้ทุกคนโชคดีได้ครอบครองตะกรุดพิศมรมนตรามหาหวาน